สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Variety Car จะมาแนะนำการใช้งานเจ้าจอ Decar นะครับผมโอเคตัวนี้เนาะเป็นตัวตรงรุ่นเลยนะครับ กับตัวเจ้า AV30 นะครับทั้งได้ทั้ง Alphard แล้วก็ Vellfire เลยนะครับ ที่เป็นซีรีส์ 30 นะครับผม ลูกค้าคันนี้นะครับ อันนี้เราติดตั้งจอ Android นะสเปคเทพนะครับ พร้อมจอเพดานแบบนี้เลยนะครับไซส์ 15.6 นิ้วนะครับ พร้อมกล้องรอบคันนะครับผม โอเค นี่จะประมาณนี้เลยนะครับมุมมองกล้องชัดเจนแน่นอนนะครับ โอเค อันนี้นะครับจะมาแนะนำการใช้งานเบื้องต้นเนาะเหมือนจอ Android ทั่วไปเลยนะครับผมถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตนะครับ อย่างอันนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi ร้านนะครับ โดยสามารถดึงข้างบนลงมาข้างล่าง กดแตะรูป Wi-Fi ค้างไปทางลัดได้เลยนะครับ เชื่อมต่อกับ Hotspot Wi-Fi นะครับด้วยมือถือของเราเนาะแชร์ปุ๊บ เลื่อนหา Wi-Fi ชื่อโทรศัพท์ใช้งานได้เลยนะครับผมแล้วโอเค แล้วก็พวก แอปพื้นฐานมีมาให้แน่นอนนะครับ Google Map YouTube ต่างๆ เล่นได้นะครับผม โอเค Netflix Disney Plus พวกนี้ดูได้หมดเลยนะครับผม โอเคนะครับ อุปกรณ์พื้นฐานนะครับเขาจะมีตัว USB มาให้ด้วยนะครับ USB อันนี้นะครับ จะมีมาให้ 2 อันนะครับ พร้อมกับพอร์ตตัวซิมการ์ดนะครับซิมการ์ดเอาไว้ทำอะไรนะครับซิมการ์ดเอาไว้สำหรับถ้าลูกค้ามีไฟล์เพลงไฟล์วิดีโอ ขอโทษครับ ถ้าเป็น USB นะครับ สามารถมีแฟลชไดรฟ์เนี่ยมีไฟล์เพลงไฟล์วิดีโอเรียเสียบเล่นได้เลยนะครับ แต่ว่าซิมการ์ดเนี่ยสามารถซื้อซิมรายปีนะครับ มาใช้ กับตัวจอ Android นี้ได้เลยนะครับผม เวลาเราเปิดรถสตาร์ทรถจอติดจะได้มีอินเทอร์เน็ต 4G ขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็เล่นได้เลยเนาะไม่ต้องคอยแชร์ hotspot นะครับ โอเค เบื้องต้นประมาณนี้นะครับผม